สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับไอแลนด์ทัทิชาในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการหาหุ้นด้วยวิธีง่ายๆ บอกเลยว่าวิธีนี้ง่ายจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่มีนักวิเคราะห์มาอ้างอิงให้กับพวกเราด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก่อนเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยนะคะ ว่าวิธีการหาหุ้นที่ไอ้บอกว่ามันง่ายมากๆเนี่ยทำยังไงตามมาเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บของ settrade ดอท คอม ค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีข้อมูลเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหุ้นอนุพันธ์กองทุนอะไรพวกนี้ ตลาดเนี่ยก็จะมีทั้งตลาดเซ็ตแล้วก็ เอ็ม เอ ไอ นะคะ แต่ว่าวันนี้ไอจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างคุณจะเห็นคำว่า ไอ เอ เอ ใช่ไหม เราก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการประเมินวิเคราะห์หุ้นโดย ไอ เอ เอ ก็เป็นการประเมินจากนักวิเคราะห์ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีหุ้นที่ติดเข้ามาหลายตัวนะคะ อย่างตัวแรกก็เป็น เอ เจ จากหยวนต้า อามานะนะคะจาก เค ที บี เนาะ แล้วก็จะมีพวก เอ พี นะคะจาก Tisco แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามี บี เอช ติดเข้ามานะคะ โดยทางผู้วิเคราะห์ก็จะเป็นของ Tisco แล้วก็ Finansia แล้วก็เราเลื่อนมาดูด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีบทวิเคราะห์อยู่บางตัวนะ ก็จะมีบทวิเคราะห์ อย่างตัวนี้นะคะ ก็มี ซี เค นะคะ ที่ติดเข้ามา ซึ่งก็มีนักวิเคราะห์เนี่ยออกมาพูดถึงถึงสามโบรกนะคะ Inset ก็มีสองโบรกเกอร์เนาะ แล้วก็มี Intouch นะคะ ที่มีนักวิเคราะห์ออกมาเชียร์ถึงสี่เจ้าเลย แต่ว่า Inset เนี่ยได้ห้าดาว เดี๋ยวขอคลิกเข้าไปดูนะคะ ด้านหลังตรงนี้ อ่ะ คลิกเข้าไปดูไฟล์หน่อยเพื่อที่เราจะไปอ่านบทวิเคราะห์นะคะ ว่าเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าอะไร แต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีหน้าที่ชี้นำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเข้าไปอ่านข้อมูลกันเอาเองว่าทาง Finansia เขาให้ข้อมูล Inset มาว่ายังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ลองไปอ่านดูนะ ถ้าเราเห็นว่ามีห้าดาวแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างสนใจนะคะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับไปเนาะ แล้วเขามีบทวิเคราะห์ออกมา แต่ว่าไม่มีดาวล่ะ เราอ่านได้ไหม อ่านได้เหมือนกันนะคะ ลองไปดูซิว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาให้บทวิเคราะห์เอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ไปในทิศทางไหนนะคะ จะขึ้นจะลงยังไงก็ลองไปอ่านกันดูเนาะ ประมาณนี้นะคะ สั้นๆ เนี่ย อย่างตัวนี้นะคะ ที่ไอ้คลิกเข้ามาดู ที่ fact sheet ด้านหลังเนาะ ก็จะเป็นของบัวหลวงแบบนี้นะคะ ก็ลองไปดูซิว่าบัวหลวงเนี่ยเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ลองไปไล่ๆอ่านดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีหุ้นที่เข้ามาเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแบบนี้เราลองเลื่อนๆอ่านดูเนาะ เนี่ยด้านล่าง ที เค เอส ก็มี ห้า ดาวติดเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็มีความน่าสนใจนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวที่ไม่ติด ห้า ดาวเนี่ยมันไม่น่าสนใจนะคะ เราจะต้องไปเลือกอ่านรายละเอียดกันเองนะคะ ว่าเราชอบตัวไหนเนาะ สำหรับวิธีนี้นะคะก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นมือเก่าแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะอ่านกราฟไม่ออกนะคะ หรือว่ายังดู bid offer ไม่เก่ง ดู volume ก็ยังไม่คล่องนะคะ ก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ก็คืออ้างอิงมาจากนักวิเคราะห์โดยตรงได้นะคะ แต่ก็อย่าลืมไปอ่านรายละเอียดกันให้ครบถ้วนด้วยนะ เพราะถ้าเกิดเราอ่านไม่ดี แล้วคุณเนี่ยมองข้ามไปเห็นว่าอ๋อหุ้นตัวนี้มีนักวิเคราะห์ออกมาทำบทวิเคราะห์เยอะ ก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยยังไม่ได้อ่านรายละเอียดด้านในเลยว่าเจ้าหุ้นตัวนี้เขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าเป็นทิศทางในแนวไหนนะคะ เพราะบางครั้งที่มีการติดเข้ามาแบบนี้ใน ไอ เอ เอ Consensus เนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาวิเคราะห์ออกมาในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยหุ้นมันก็อาจจะลงหรือว่าในช่วงถัดจากที่เขามีการวิเคราะห์นะคะหุ้นก็อาจจะมีการปรับตัวลงได้ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าการอ่านข้อมูลก็สำคัญ แล้วก็ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ก็ใส่ใจตรงนี้กันสักนิดนึงค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์และทีมงานของ Money Hero พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่จากทางช่อง แล้ววันนี้นะคะ หากใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถที่จะคลิกไปอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เลย เรามีบัญชี Donate ที่ทุกท่านเนี่ยสามารถจะสนับสนุนพวกเราได้นะคะ หรือว่าจะคลิกคำว่าสมัครใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีแพ็กเกจให้คุณได้เลือก ซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแพ็กเกจไหนก็จะได้รับหุ้นการบ้านจาก Money Hero ทุกสัปดาห์ พร้อมกับคลิปที่เราจะมาเปิดไลฟ์สดนะคะ ตอบคำถามสมาชิกกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองด้วยนั่นก็คือ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไป follow comment พูดคุยกันได้ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วลงทุนโดยใช้สติเทรดกันอย่างสนุกสนานนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ